ขึ้นชื่อว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเรื่องเปิดกล้องวันแรกจะถ่ายทำกันอย่างราบรื่นน่ะลืมไปได้เลยค่ะงานนี้บทหนักตกไปอยู่กับสาวแมทภีรนีย์ที่ปะทะอารมณ์กับหนุ่มเกรทวรินทร์อยู่ดีๆเจ้าหนูที่อุ้มอยู่ก็เกิดตกใจเสียงดังจนร้องไห้จ้าออกมากลางฉากงานนี้ทีมงานกองรักต้องอุ้มถึงกับปั่นป่วนโกลาหลต้องปลอบหลอกล่อกันจ้าละวันเห็นหน่วยการสาวแมทเลี้ยงเด็กคล่องแคล่วอย่างนี้แล้วแต่เจ้าตัวออกปากว่าจะให้มีเองต้องขอคิดดูก่อนค่ะเพราะเหนื่อยแสนสาหัสเอาเรื่องจริงๆ
ฉากเปิดตัว
เออเป็นฉากเปิดตัว
ที่เราเจอกันแล้วก็เจอเด็กกันสามคนค่ะน้องน่ารักมากใช่แต่ว่าสงสารแต่เมื่อกี้เป็นฉากทะเลาะกันตีกัน
ใช่ใช่ใช่ แต่เมื่อกี้เป็นใช่ใช่เมื่อกี้เป็นฉากทะเลาะกันไงแล้วแบบว่าแมทต้องอุ้มน้องไว้ด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วพอเราเหมือนเราเสียงดังแหละแล้วว่าน้องเขาคงตกใจก็ก็ร้องไห้
น้องตกใจ อืม
<laughs> น้ำตาไหลแล้วก็แบบ
น้องไม่เคยเห็นค่ะนะแล้วแล้วเมื่อเช้าคือมันต้องอุ้มน้องมือเดียวแล้วก็ถือ
น่าจะเราถือให้
ถืออะไรนะ
เดี๋ยวเพิ่งจะถือนี่แหละสัมภาษณ์จะจบแล้ว
ถือของสัมภาระนู่นนี่นั่นอีกมือนึงแล้วอีกมือนึงก็อุ้มน้องโอ้ยเพิ่งรู้
แล้วก็ไปบอกแล้วมีการบอกให้น้องไปลดน้ำหนัก
เพิ่งรู้ว่าแบบเพิ่งรู้ว่าหนักหนาสาหัสอยู่กันเป็นแม่ขนาดแบบว่าครึ่งวันเช้ายังแบบ
อืม นะ
ฝากติดตามด้วยนะคะรักต้องอุ้มค่ะรับรองว่าโอ้น้องน่ารักมากๆแล้วเราสองคนก็น่ารักด้วย
เออนะเราก็น่ารักมากๆเหมือนกัน